สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์อีกแล้วครับวันนี้มาสรุปเลข โค้งสุดท้ายกันและนะทุกคนนะงวดที่แล้วสรุปโค้งสุดท้ายไม่ได้ฟันตัวเน้นเข้าไม่ได้ฟันตัวเจ็ดห้าเข้าตัวเน้นนะแต่บางคนก็ไปซื้อตามก็ถูกอยู่มาวันนี้จะมาฟันเน้นๆให้ทุกคนสรุปเลขโค้งสุดท้ายแล้วในงวดหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนี้ตรงกับวันพฤหัสทุกคนเลขไหนจะมาเด่นมาดังมากแต่เลขที่จะมาเด่นมาดังเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปเลขออกไปอาจารย์ลงไปแล้วสองคลิปเนาะมีคลิปความฝันอาจารย์กับคลิปเลขที่เป็นแนวทางดวงเลขวันพุธนะทุกไอ้วันพฤหัสทุกคนก็ไปเอาเลขกำลังวันพฤหัสมาดูก็ได้นะเพราะว่าเลขกำลังวันพฤหัสที่อาจารย์ทำลงนะมันเข้าตลอดนะที่เป็นเลขกำลังวันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาวันนี้ วันนี้มาเป็นสรุปเลขนะประมวลเลขทุกอย่างเลยที่มารวมตามราศีดวงชะตาเลขเนี่ยนะที่จะมาเด่นแล้วก็สรุปเอาแบบเน้นๆชัดเจนทุกคนว่ามันจะมาเด่นมาดังอะไรเลข อันเลขอะไรก็มีอีกตามเคยแหละทุกคนนะเลขอันเลขดังก็มาอีกตามเคยนะทุกคนนะเออแต่อาจารย์ไม่ได้ไปไม่ไม่หยิบยกเลขอันเลขดังเข้ามาหรอกนะไม่รู้ว่ามันจะออกไม่ออกอย่างเช่นเจ็ดเก้าเนี่ยเราก็บอกอยู่ว่าไก่เราได้นะไก่เราเนี่ยออกลูกมาเป็นเลขเจ็ดนะทุกคนแต่วันนี้อาจารย์มาพิเศษก็คือว่าวันนี้เอาธูปเลขเนี่ยที่จุดแล้วมันมีตัวเลขนะจุดขอองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยทุกคนขอบารมีองค์ปู่เวสสุวรรณหรือองค์ปู่กำไลนะของเรา ว่าจะได้เลขอะไรตอนนี้กำลังควรขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวก็น่าจะมีเลขมาแล้วเดี๋ยวก็มาดูเลขกันแต่มาสรุปเลขกันก่อนทุกคนนะมาสรุปเลขกันก่อนแนวทางเลขในงวดนี้ทุกคน จะเด่นเลขเด่นสุดๆเลยนะนะเลขเด่นสุดๆแต่มาบอกเคล็ดลับกันก่อนเคล็ดลับนะต้องบอกเคล็ดลับการเอาโชคก่อนวันพฤหัสถือว่าเป็นวันกำลังที่ คนจะถูกเลขเยอะมากนะคนจะถูกเลขเยอะมากนะอ่าคนจะถูกเลขเยอะมากแนะนำนะครับเนาะก่อนวันที่เราจะเสี่ยงโชคหรือวันที่เราจะเสี่ยงโชคนะก็คือวันที่เราจะซื้อนั่นแหละนะสมมติว่าวันนี้เราจะไปซื้อลอตเตอรี่เราก็ไปจุดธูปอ่าวันตอนเช้าเราจะซื้ออ่า หวยอ่าลอตเตอรี่หวยเอกชนอะไรก็แล้วแต่ทุกคนที่ไปหาซื้อนะก็จุดธูปยังไงวันพฤหัส นะทุกคนจุดธูปกลางแจ้ง นะจุดธูปกลางแจ้งนะครับทุกคนนะงวดนี้งวดนี้จุดธูปกลางแจ้งสิบสองดอก นะจุดธูปกลางแจ้งสิบสองดอกเป็นเคล็ดลับเอาโชคเนาะตามความเชื่อตามความเชื่อเรียกว่าสิบสองราศีหรือสิบสองนักษัตรนะหรือสิบสองห้วงเวลาการจิตนะให้จุดธูปสิบสองดอกกลางแจ้งหันหน้าไปทางทิศเหนือ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะ จุดธูปสิบสองดอกหันหน้าไปทางทิศเหนือตั้งนะโมสามจบเสร็จปุ๊บบอกกล่าวเลยข้าพเจ้าจุดธูปสิบสองดอก ขอเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดโชคเปิดลาภขออำนาจบารมีเทพเทวดาทางทิศเหนือ และเทพเทพารักษ์ทุกหลายที่หนุนนำข้าพเจ้าหรือบุญทานสิ่งที่ข้าพเจ้ากระทำมา ได้ทำมาดีแล้วเนี่ยขออานิสงส์นี้จงมาหนุนให้ข้าพเจ้าเกิดทรัพย์เงินทอง เพื่อปลดหนี้ปลดสินเพื่อนำทรัพย์เงินทองนี้ นะมาประทังชีวิตและสร้างบุญต่อทาน ตามกำลังที่ข้าพเจ้าจะได้ หรือถ้าบารมีนะกี่ภพกี่ภูมิที่สร้างมาดีขอทรัพย์นี้จงมาเป็นค้ำชูให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอธิษฐานประมาณนี้หรืออธิษฐานตามความรู้สึกของเรานะแล้วก็ปักธูปลงกลางแจ้งนะ นะอันนี้เคล็ดลับนะ หลังจากจุดธูปเสร็จแล้วทุกคนก็ไปเสี่ยงโชคกันได้เลยนะอ่าเอาเลขอาจารย์ก็ได้เอาเลขความฝันตัวเองก็ได้นะอ่าก็ลองดูแต่คนที่ถ้าตามถ้าตามดวงคนที่เกิดวันพฤหัสนะคนที่เกิดคนที่จะเสี่ยงโชคในวันพฤหัสเนี่ย จะต้องเอาเลข อ่าถ้าเห็นช่องทางไหนก็ช่างนะทุกคนนะเห็นช่องทางไหนก็ช่างหรือว่ารถตัวเองหรือรถใครก็ช่างนะที่มีสัตว์ขึ้นรถไม่ใช่เขารถขนสัตว์อย่างนี้นะ ไม่ใช่รถขนสัตว์นะก็คือสัตว์ที่มันแบบว่า กระโดดขึ้นไปเอง อยู่บนรถเองหรือแบบ ขี่รถไปแล้วมันมีอะไรตกมาใส่สัตว์ตกมาใส่รถอะไรเงี้ยอันนั้นจะนำโชคนะทุกคนในงวดวันพฤหัสทุกคนก็ลองไปหาโชคแบบนั้นดูหรือเห็นช่องทางไหนจะไปดูช่องทางไหนที่มันเห็นแบบเนี้ยก็เอามาเสี่ยงโชคดูจะมีโชคนะแต่วันนี้อ่ะมาสรุปเลขไม่เสียเวลากันอันนี้บอกเคล็ดลับกันไปแล้วมาสรุปเลขเลขในวันพฤหัสทุกคนเลขวันพฤหัสเด่นหกนะงวดนี้เด่นหกมากเลยหกมาแรง ใครชอบเด่นหกนะหกมาแรงก็ แต่ไม่รู้ว่าพ่องวดมันเจ็ดมันมาตลอดปีเลยทุกคนเจ็ดมาตลอดปีเลยนะอ่าหกมาแรงมากทุกคนในงวดนี้ตามกำลังเลขดวงวันพฤหัสหกมาแรงหกมาทุกคนก็รูดหกก็ได้ อาจจะมาหกบนหกล่างเลยก็ได้นะงวดนี้นะทุกคนก็รูดหกนะรูดหกไปเลยแต่เด่นเด่นในหลักหกมีเด่นในหลักหกมีหกแปด นะครับหกแปด หกแปดทุกคน มีหกแปด นะ หกห้า หกแปดหกห้า อืมแล้วก็ หก เจ็ดนี่ เด่นสามตัวทุกคนถ้าเด่นหลักหกนะเด่นสุดๆเลยใครจะเป็นรูดหกก็ได้นะมันมีเปอร์เซ็นต์มานะแต่ถ้าจะเด่นสุดในหลักหกก็คือมีหกแปด หกห้าแล้วก็หกเจ็ดนี่ทุกคนอันนี้เด่นหลักหกนะเด่นหลักหกแต่เราจะดึงมาเด่นรวมไงดึงมาเด่นรวมดึงมาเด่นรวมจะดึงออกมาทั้งหมดนะเลขสองตัวจะดึงออกมาทั้งหมดห้าตัวทุกคนดึงเลขสองตัวดึงออกมาทั้งหมดห้าตัวนะอ่ามีดึงหกแปดนะตัวแรกเลยหกแปด นะ แปดเก้าอั้นไปอีกแล้วทุกคนอั้นตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงบัดนี้ก็ยังไม่ออกนะแปดเก้านะทุกคนนะก็ลองไปเสี่ยงดูใครหาซื้อได้เกิดมันออกนะแปดเก้านะ แปดหก นะตัวเด่นตัวเด่นนะตัวเด่นมีแปดหก นะมีห้าเก้านะครับมีห้าเก้ามีสี่ศูนย์ นะครับมีสี่ศูนย์นะ มีสี่ศูนย์มี เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเราต้องตามตัวนี้ไว้นะทุกคนเลขเบิ้ลเราต้องตามเจ็ดเจ็ดไว้งวดที่แล้วเจ็ดเจ็ดของเรานะเพราะว่าไก่ออกลูกมาสองตัวแล้วมันมีเลขเจ็ดอยู่บนหัวทุกคนก็ตามด้วยนะเจ็ดเจ็ดนะทุกคนนะอ่าอีกตัวนี้นะเดี๋ยวเช็คคำนวณก่อนนะอืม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  ตัวไหนมาชัดเจน อืม อีกตัวหนึ่ง อืมเดี๋ยวขออีกตัวหนึ่งคำนวณมาอีกตัวหนึ่งทุกคน อีกตัวหนึ่งนี่มันจะมาหรือเปล่า นะ มันจะมาหรือเปล่า อืมอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ทุกคน อ่า นี่อ่านี่มีห้าตัวเลขเด่นหลักสองตัวไม่รู้ว่าจะสองตัวบนสองตัวล่างนะทุกคนก็จับไว้เลยทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละนะอันนี้หวยอ่า แบบไหนก็ได้ทุกคนจะไปหาเสี่ยงหรือว่าลอตเตอรี่ก็ได้นะหกแปด ห้าเก้า สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด เก้าสี่ อันนี้คือตัวเด่น นะอันนี้คือเด่นเด่นห้าตัวนี้เด่นสุดๆห้าตัว นะเด่นสุดในห้าตัวนี้จะมี หกแปด ห้าเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ด ทุกคน สี่สี่สี่เก้าเก้าสี่ก็เด่นเพราะฉะนั้น เอาไว้ทั้งห้าตัว มีสิทธิ์ได้มากเอาไว้ทั้งห้าตัวเอออันนี้นะเอออันนี้นะมีสิทธิ์ได้นะทุกคนนะอืมห้าตัวนี้ เดี๋ยว อันนี้คือเลขสองตัวนะทุกคนนะเออเลขสองตัวก็จดไว้เอาไปซื้อห้าตัวนี้คุ้มเลยถ้าออกมานะทุกคนนะเออเดี๋ยวดูเลขทูบก่อนเลขทูบก่อนสาธุองค์ปู่ขออนุญาตนะปู่จ้าเลขทูบทุกคน สาธุสาธุเวสสุวรรณโนมรณังสุขังสุขโตนะโมพุทธายะทะเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขาพันตาพัทโพริโตเวสสะพุทธะพุทธังพุทโธทะเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอืมเลขอะไรทุกคนนี่อ้าวเลขทูบขอองค์ปู่เวสทุกคนไม่น่าเชื่อ ว่าจะได้เลขนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับเลขนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับชัดไหมครับ นะ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไร เอียงไฟนั้นมานิดๆนะครับได้ไหม
พอแต่แสงสะท้อน
ชัดไหมครับ
ได้อยู่แค่นี้
เห็นอยู่เนาะในกล้องเห็นไหมครับ
ไม่ไม่เท่าไหร่
นะเนี่ยทุกคนมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเขียนให้ดู มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูอืมเดี๋ยวจะเขียนให้ดู เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะทุกคนเป็นช่องตารางแบบนี้นะทุกคน เป็นช่องตารางแบบนี้ แต่อาจารย์น่ะไม่แน่ใจว่า มันจะเพราะว่าแต่ตัวนี้มันจะชัดมากเลย เนี่ย มันจะเป็นอยู่แบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็แบบนี้นะ อ่าอันนี้เลขธูปปู่เวทนะ เลขธูปตอนอาจารย์นั่งสวดมนต์ขอปู่นะเออเลขสวดมนต์ขอปู่นะทุกคนเนี่ยเป็นเลขเนี้ย ดูสิมาแล้วเจ็ดเจ็ดทุกคน เจ็ดสามจะมาไหมงวดนี้นะ เจ็ดสามนะเออเนี่ยมันมีแบบนี้อันนี้เลขเลขจุดธูปขอปู่นะ เลขจุดธูปขอปู่ตรงกันเลยที่เราฟันเข้านะมาจริงๆนะ เจ็ดเจ็ดจะมางวดนี้เหรอทุกคน ต้องเอาไว้แล้วแหละเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามนี่เจ็ดหรือตองเจ็ดไปเลย <laughs> ตองเจ็ดไหมเจ็ดเจ็ดเจ็ดไหมเออนี่อันนี้ขอปู่เนี่ยจุดได้ตัวนี้นะเอาไปซื้อตัวนี้ด้วยทุกคน นะเอาไปซื้อตัวนี้ได้นะทุกคนนะอ่าแต่มาสรุปเลขกันเลย มาสรุปเลขอ่า เจ็ดเจ็ดอย่าลืมนะขอปู่แล้วนะเลขสามตัวล่ะ เลขสามตัวเลขสามตัวเด่น เลขสามตัวเด่นจะเด่นตัวนี้นะคน เลขสามตัวเอาไปทั้งหมดสี่ชุดเนาะสี่ชุด เออสี่ชุดนะ เราต้องเอาตัวนี้เข้ามาด้วยนะ เราต้องเอาตัวเจ็ดเจ็ดสามเข้ามาด้วย นะเพราะว่าขอปู่แล้วต้องปู่ปู่จะให้โชคเราหรือเปล่างวดนี้นะจะได้มีโชคลาภบารมี อีกตัวหนึ่งก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อืม งวดนี้ หักเข้า หักเข้ามาตัวนี้นะอืม อืม วันพฤหัส อืม ได้แค่สามตัว สามตัวมันต้องมีหักหักเพื่อตัวกันเนี่ย อืมตัวกันก็จะเอาเป็นตัวนี้นะทุกคนเนาะเอาเป็นตัวนี้เออ อืม อ่า นี่อืมนี่มีอยู่สี่ตัว สี่ตัวนี้นะ เก้าหกแปด สามห้าเก้าเจ็ดเจ็ดสามห้าแปดหก ทุกคนนี่เลขสามตัว เด่นเด่นชัดๆนะนี่เลขสามตัวเด่นสุดในเลขสองตัว เด่นสุดในเลขสองตัว เด่นสุดในเลขสองตัวนะ เด่นสุดในเลขสองตัวก็จะเป็น เด่นสุดในเลขสองตัวดึงมาเป็นทั้งหมด สามตัว หก เก้า แล้วก็ อ่าตัวนี้นะอ่าเด่นสุด เด่นสุดมีชุดนี้เจ็ดเจ็ดด้วยเพราะว่าท่านขอปู่แล้วเพราะว่าอาจารย์กำลังจะสร้างผ้ายันปู่นะเพราะว่าญาติพี่น้องต้องขออยากได้ผ้ายันไปติดบ้านติดเรือนกันภัยนะอาจารย์ก็กำลังจะสร้างผ้ายันปู่เวทแล้วก็สร้างเหรียญนะสร้างเหรียญวัตถุมงคลปู่เวทสำหรับเป็นมงคลนะอาจปู่อยากจะให้โชคเราได้มาสร้างนะทุกคนนะนี่นะอ่านี่นี่นี่เห็นไหม อันนี้เลขนะ อ่าอันนี้เลขฟันเด่นเด่นนะอืม อ่าทุกคนรู้เลขปู่แล้วก็เอาเลขปู่ไปซื้อแต่อันนี้คือเลขตามตามที่อาจารย์คำนวณเลขตามที่อาจารย์คำนวณเลขสามตัว เลขสามตัวที่อาจารย์จะคำนวณแล้วก็ฟันเข้ามา อืม นี่ ฟันเน้นเน้นสองตัวนี้นะทุกคนนะอันนี้คือฟันตัวเน้นเน้นสองตัวนี้นะ ฟันเน้นเน้นนะฟันเน้นเน้นเม็ดเดียว ฟันเน้นเน้นเม็ดเดียว สามห้าเก้ากับแปดหกทุกคนนะรีบหาซื้อไว้ก่อนเลยนะทุกคนอ่ะ นี้ก็เป็นเลขสรุปแนวทางโชคลาภกัน ทุกคนก็เอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูให้ร่ำให้รวยกันนี่ขอเลขปู่เวทแล้วปู่ต้องให้ทุกคนก็ต้องเอาไปหยิบจับซื้อนะเพราะว่าอาจารย์ขอได้เจ็ดเจ็ดสามทุกคนโชคลาภร่ำรวยดวงดีมีโชคสาธุ